สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับมิ้งแล้วก็
สวัสดีค่ะ ตาต้าเหมือนเดิมนะคะ
ในช่วง Ready Go คือวันนี้พิเศษมากเพราะว่าตรงหน้าเราเนี่ยคือ
Ready go
mission แล้วทุกคน
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการจัดสวนในขวดนั่นเองนะคะกับทางมินิการ์เด้นนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ที่ Medium and More นะคะทุกคน
ค่ะสามย่านมิตรทาวน์ที่เดิมนั่นเอง
แต่ตอนนี้ mission มาแล้วจ้าตาต้ามาดูกัน
มาเลย
ภารกิจ mini garden วันนี้ให้ จัดสวนขวดโดยมีคอนเซปต์ใครถูกใจกรรมการมากที่สุดชนะ คือจัดสวนอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีคอนเซปต์ที่โดนใจ
ต้องมีคอนเซปต์มีเรื่องราวเข้าใจแล้ว
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเลยดีกว่าขอเชิญพี่
ขอเชิญพี่วี
สวัสดีครับ
พีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่
ค่
สวัสดีครับวันนี้
ะ
ะ
ก็จะมาแนะนำน้องๆนะครับจัดสวนขวดนะครับสวนในโหลแก้ว
ค่ะ
เนี่ยนี่ขวดเปล่าใช่ไหมพอจัดเสร็จก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้
ค่ะ น่ารัก
ว้าว
จริงๆก็อยู่ที่ไอเดียแล้วก็
มาก
ผิว
ความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆด้วยนะครับว่าจะออกแบบอะไรยังไงนะครับแล้วก็จะดูมีเรื่องราวมี
ค่ะ
story ออกมายังไงบ้างนะครับพี่ก็จะมาแนะนำวิธีการจัดสวน
อือฮึ
step by step เลยนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับโอเคครับ
ค่ะมาเริ่มเลย
ก็การจัดสวนขวดจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part แรกคือเราจะทำชั้นฐานดินก่อน
ค่ะ
เนี่ยชั้นฐานดินหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋
อันนี้คือ part
โอ
อ
แรกนะครับและ
เค
ค่ะ
part 2ก็คือเป็น
ค่ะ
decoration ก็คือเนี่ยแหละ เป็น part ที่เราจะออกแบบ
แล้วแต่จินตนาการ
สวนในโหลแก้ว
อ
ของเราเลยเนาะ
หรือสวนขวดของเราใช่อ่ะ
ืม
โอเคเราจะเริ่มเลยนะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้วัสดุตัวแรกนะครับเรียกว่า copper นะครับตัวนี้
คอปเปอร์
นะครับตัวนี้เป็นดินเผา
อุ้ย
ถัดไปชั้นที่2นะครับก็จะเรียกว่า sphagnum moss นะครับ
ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้เด็กๆเขาจะเรียก
มอส
อ๋อ
หมูหยองนะครับตัวนี้
เอาหมูยอง
หมูหยองเอ้ยแต่เหมือนจริงอะ
นะครับเหมือนมาทำอาหารเลยนะครับตัวนี้เราก็จะใช้ครีมอันนี้ตัวหน้าที่นะครับคือเก็บความชื้นหรือเก็บน้ำให้พืชนะครับเป็นชั้นที่2
สแปน มอส อืม
ส่วนขวดนี้ถ้าเราทำแล้วจะเลี้ยงดูได้นานขนาดไหนคะ
อ๋อถ้าสวนขวดจริงๆเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับอยู่กับเราได้เป็นปีๆเลยนะครับวิธีดูแลก็ง่ายมากนะครับก็คือเลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยแหละไม่ต้องไปตั้งโดนแดดนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้น้ำแค่เดือนละครั้งเอง
ว้าว
อย่างโหลเนี้ยอยู่ถึง3ปี4ปี5ปีถึงนะครับ
โอ้
นานมาก
ไม่ต้องไปโดนแดดนะเลี้ยงในบ้านแล้วก็ให้น้ำโดยใช้ฟอกกี้ฉีดเดือนละครั้ง
อืม ค่ะ
นะครับแค่นี้เองนะครับดูแลง่ายมาก
อืม
ครับ
จะบอกว่าหนูอะเคยทำสวนขวดมาก่อนค่ะ ตอนม.3 ทำส่งแบบคุณครู
อืม แล้วเป็นไงยังอยู่ไหมตอนนี้
<laughs> ไม่อยู่แล้วค่ะ
<laughs> โอเค
หายไปแล้ว
ดู สีหน้าพอจะดูออกอยู่ สำหรับน้องๆที่มาทำก็เหมือนเป็นการฝึกสมาธิด้วยใช่
ใช่ครับ
อืมใช
ไหม
เด็ก่ๆมาจะมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะให้ห่างมือถือ
อ๋อดี
นะครับก็จะ
อืม
ค่ะ
มีกิจกรรมสร้างสรรค์ระหว่างครอบครัวเป็น activity ครอบครัวบ้างนะครับคุณพ่อคุณแม่มาทำด้วย
แล้วส่วนใหญ่คนที่มาทำกิจกรรมนี่จะประมาณอายุเท่าไหร่คะ
ที่ทางร้านเปิดรับตั้งแต่5ขวบ
โอ
นะครับทำไมถึงเป็น5ขวบเพราะ
้
เด็กน้อย
ว่าต้องใช้คีมนะครับเขาต้องใช้มือเนี่ยใช้คีมก็คือเครื่องมือเนี่ยเขาจะได้ถนัดก็คืออายุประมาณ5ขวบ
อ๋อค่ะ
สูงสุดก็75เคยมีมาจัดนะครับ
โอ้โหคือได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ว้าว
ทุกเพศทุกวัยครับ
จริงๆ
อืม
ต้นไม้นี่เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยเลย
แล้วพี่มิงอ่ะพี่มิงคิดว่าจะทำคอนเซปต์อะไรอ่ะ
คือตอนนี้คิดไว้คร่าวๆแบบตั้งแต่เห็นว่าเฮ้ยจะมาทำสวนขวดก็เลยคิดไว้ว่าคือสวนขวดเหมือนกันเป็นการย่อแบบระบบนิเวศย่อมๆเข้ามาอยู่ในขวดใช่ไหมก็เลยคิดว่างั้นสวนขวดนี้เราทำเป็นแบบ
เออ
โลกที่แบบ เราจินตนาการอะอยู่ในสวนขวดนี้เหมือนเป็นขวดเก็บความฝันความหวังอะไรอย่างงี้ดีไหม
เฮ้ย เอ้ย เลิศเลิศเลิศ
อะไรแล้วของตาต้าล่ะมีคอนเซ็ปต์เป็นยังไง
ตาต้ายังคิดไม่ออก
ยังคิดไม่ออก
ขอดูของตกแต่งก่อนแล้วเดี๋ยวเผื่อจะแบบปิ๊งไอเดียอืม
มันถึงจะเรื่องราว
ดีมากเลย
ซึ่งที่ Medium and More เนี่ยเขามีการแบบหมุนกาชาปองด้วยใครมีตัวละครในดวงใจไปหมุนมาแล้วเอามาใส่ในส่วนขวดอีก
ใช่ ให้สุ่ม อ่าแล้วแบบ มาตกแต่งได้
ก็ได้
ถูกต้อง
โอ้เก๋มาก
คือ layer ที่3นะครับตัวนี้จะเรียกว่าดิน peat moss นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย
ตัวนี้จะช่วย
ก็จะมาเป็นผงนะครับแต่ว่า
อืม
พี่ผสมน้ำไว้ให้เด็กๆมาจัดก็นึกว่าเป็นโอริโอปั่น
อ๋อ
อะไรครับเป็นขนมนะฮะ
โอริโอปั่นเต่าบิน
หนูของโปรดเลยของโปรดดูเลย
โปรดเลย
แล้วต้นไม้ที่เราจะจัดกันวันนี้เป็นต้นไม้ประมาณไหนคะ
เป็นประมาณไหนคะ
ครับผม
ประเภทไหน
พี่ก็จะเตรียมไว้ให้แล้วนะส่วนใหญ่พืชที่จัดในสวนในโหลแก้วเนี่ยครับจะมีพืช2ตระกูลนะครับก็คือถ้าเห็นตัวเขียวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ามอส
ค่ะ
มอส
เป็นมอสป่านะครับเป็นมอสป่าแล้วก็เป็นใบเฟิร์นใบสีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตระกูลเฟิร์น
อืม ค่ะ
อืม
นะครับเราก็จะจัดเนี่ย ไปในโหลแก้วเรานะครับพี่ก็จะให้หลักการส่วนจินตนาการไอเดียน้องก็จะเป็นคนออกแบบ
ค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
ผลงานขวดโหล
ส่วนขวดของพวกเรา
เป็นครั้งแรกของมิง
เป็นครั้งที่สองของเรา
ใช่
นะคะ
นี่นะคะได้ออกมาประมาณนี้
ครับไหนดูซิ
ก็คือ
ครับ
คอนเซปต์ของหนูนะคะก็คือเป็นครอบครัวนกนะคะที่มันอยู่ใน
อืม
environment ที่ดีแล้วก็เป็นมีพ่อมีแม่มีลูกๆนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม
ก็คือพ่อแม่เนี่ยก็คือจะแบบเลี้ยงดูลูกๆฟูมฟักอะไรเงี้ย เฝ้ารอคอยการเติบโตของลูกๆแบบให้โตไปเป็นนกที่แบบสวยงามเหมือนกับพ่อกับแม่
ครับผม
โดยที่แบบพ่อแม่ก็แบบสร้างสรรค์แบบพวก environment ที่ดีให้กับลูกๆเพื่อที่ลูกๆอาจจะได้เติบโตได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งมันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากครอบครัวของหนูเองที่
อืม
แบบมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็นกสองตัวนี้นะคะก็คือตัวหนึ่งคือหนูอีกตัวหนึ่งก็คือน้องชายของหนูเองค่ะ
ครับผมอืม
นั่นแหละค่ะก็อยู่คู่กันเป็นแบบเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
หนูเห็นแล้วหนูก็แบบนึกถึงตัวเองกับน้องชายก็เลยแบบเลือกที่จะเอาแบบคู่นกคู่นี้มาแบบวางไว้ตรงนี้ส่วน
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ก็คือคนละสีก็คือมีพ่อกับแม่ส่วนบันไดก็คือเป็นเหมือน คิดซะว่าเหมือนเป็น ขั้นแต่ละขั้นที่แบบเห็นลูกๆเติบโตขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นแบบนกที่สวยงามเหมือนพ่อกับแม่ที่แบบอยู่ด้านบน
อืม
นั่นเองค่ะ
ครับผมอา
ต่อมานะคะ
คอนเซ็ปต์ของหนู
อันนี้จะเป็นของมิ้งนี่
ครับผม
แต่ตลกว่าเราตลกเหมือนสาร โอเคของมิ้งนะคะ ก็คือ
สันตะใหญ่
แรงเกิน ก็คือจะเป็นสารตายายแล้ว
ครับ
ก็คืออันนี้ใช่ไหมเป็นสวนในขวดใช่ไหมคะ มันคือเหมือนกันแบบว่า
ครับ
ย่อระบบนิเวศเข้ามาในสวนขวด
อืม
หนูก็เลยจะทำให้สวนขวดเนี่ยเป็นอีกโลกหนึ่งที่หนูแบบว่าเอามาใส่เป็นโลกที่แบบทุกอย่างสามารถเป็นไปได้
อืม ครับ ครับ
หนูก็เลยทำเป็นเรื่องราวคุณตากับคุณยาย ซึ่งคุณยายหนูเสียแล้ว
อืมครับผม
หนูก็เลยนี่ให้คุณยายขึ้นไปอยู่ข้างบน อันนี้คุณตายังอยู่ข้างล่างอยู่กับหนูอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหนูกับพี่ชาย นี่
อ๋
เป็นตัวเล็กตัว
อ่าเอ้ย
อ
น้อย
เหมือนกัน
แต่ว่าบันไดนี่พี่ๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณตาวิ่งหนีออกจากบ้านมาหรือเปล่า ไม่ใช่เลยคุณตาแบบยืนรอคุณยายอยู่ อันนี้ในโลกแห่งความเป็นที่แบบหนูสร้างขึ้นมาคือคุณยายจะเดินลงบันไดมาหาคุณตา
อ่
ครับผม
ประมาณนี้ค่ะ ถึงเวลาผลการตัดสินแล้วค่ะ
นะคะ
ตัดสินยากเลยนะ เพราะว่าก็คือสวนในโหลแก้วเนี่ยเสน่ห์ของเขาคือการ สร้าง story หรือว่าการถ่ายทอด story จากความทรงจำจากการเดินทางบันทึกเรื่องราวต่างๆถ่ายทอดออกลงมาในสวนขวดตัดสินใจยากมากเหมือนกัน นะมาด้วยกันด้วยนะสังเกตธีมจะเหมือนกันด้วยเห็นไหมมีบันไดทั้ง่
ใช
ยังไง
คู่การถ่ายทอดก็จะนึกถึง Family เป็นหลัก
ได
นะครับ แล้วก็คนที่เราระลึกถึงนะครับโอ้ตัดสินใจยากจริงขออนุญาตนะครับ
้
ก็ good story ทั้งคู่เลย นะครับ ก็พี่จะดูจากตัวงานก่อนเนาะหนึ่งก็คือดูว่างานเรียบร้อยดีไหม งานก็คือการมีการวางตัวมอสเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ มอสไม่ซ้อนทับกัน อันนี้คือข้อดีนะครับ ตัวนี้จะมีองค์ประกอบของต้นไม้เยอะเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะมีสีสัน นะครับโอเค ก็ขออนุญาตเป็นตัวนี้เพราะว่ามีการใช้วัสดุได้ค่อนข้าง
ได้ค่ะ
หลากหลาย
อืมได้
ได้ค่ะ
โอเค นะครับ story good ทั้งคู่นะครับตัดสินใจยากมาก
เออขอบคุณมากค่ะ
ผมขอบคุณนะครับ
เอาละค่ะ แล้วพวกเรานะคะก็ได้ผู้ชนะมาแล้ว นั่นก็คือ
ใช่ จ้าจ้านี
ตาตานั่นเอ ง่
นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ ตาดา
ก็คือนอกจากจัดสวนขวดแล้วใช่ไหมก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะ
อืม
ทุกคนที่มินิการ์เด้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะก็ยังมีจัด essence ใช่ไหมที่เป็นดงดอก่ไม้ในหิ่งห้อย
ใช ใช่แล้วค่ะนี่
สวยมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ผสมกับดอกไม้แห้งของจริงด้วยนะคะ
อืมแล้วก็มีใส่ไฟ LED นะคะ เป็นแบบ feel หิ่งห้อย
หิ่งห้อยเออเหมาะสำหรับใครัซื้อแบบว่าฝากใครเทศกาลเนี้ยน่ารักมาก
น่าร ก ของฝากเออ ได้เลยนะคะ เนี่ยน่ารักมาก
แล้วก็มีแบบนี้เป็น สวนขวดสำเร็จ mini garden
อื ม อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ก็คือจะเป็นดอกไม้เอ่ยใจน่ารัก
ดอกไม้ preserve ในน้ำมัน
อ๋อ
นะครับอยู่ได้เป็น
อ๋อ
ข้างนี้จะเป็นน้ำมัน
นานเลยดอกไม้จริงนะครับดอกไม้จริงดอกไม้
อ๋อ
ดอกไม้
แห้ง
น้ำมัน
เรียกว่า
จริง
อันนี้
herbarium นะครับ herbarium
เอาไว้ทำอะไรคะสูดดมหรือว่าถนอมอ๋อ
ถนอม ดอกไม้ครับ ให้มีอายุที่ยืนนานขึ้น
อืม อย่างนี้นี่เอง
ไม่ดีอ่ะ
น่ารักมากเลยอะ
ก็คือมีหลากหลาย activity ให้มาลองทำกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ใครสนใจก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ที่ mini garden นะคะ
ส่วนในขวดตามนี้เลยมี Facebook Line Instagram นะคะ
ใช่
แล้วก็สามารถโทรมาได้หรือว่า walk in มาก็ได้นะคะ
ใช่ walk in ได้ด้วย ก็คือที่สามย่านมิตรทาวน์เนอะมาที่ Medium and More แล้วก็เดินเข้ามา walk in ได้เลย่ค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้ผู้ชนะและผู้แพ้แล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาขอบทลงโทษจากพี่ทีมงานเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ขอมาลองโทษหน่อยค่ะ
เออเอ้ย ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเป็นยังไง
แต่ได้ของรางวัล
เอ้ยของหวานคืออันนี้นี่นะคะ
แต่ว่าได้ของรางวัลนี้นะคะ ก็เป็นแบบหมอนน่ารักน่ารักนะคะ
ใช่เป็นน้องไรอันกับเอพีชนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งมีที่เดียวที่ Medium and More ด้วยนะคะและที่สำคัญวันนี้
ใช่ค่ะ
Medium and More เขาใจดีมาก เขาอยากให้แฟนคลับได้นอนหมอนนิ่มๆด้วย
อืม ใช่เราก็คือเรานะคะ ก็จะมี แจกหมอนนะคะ น่ารักแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทางบ้านทั้งหมด 2 รางวัลกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ สามารถติดตามกติกาได้ที่ IG เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ IG ของ Mono29 นะคะ Music Station ได้เลยค่ะ ก็เข้าไปดูกติกาอะไรอย่างงี้ก็ไปร่วมเล่นสนุกกันได้นะ
ใช่ วันนี้ก็คือสนุกมากๆ ได้มาผ่อนคลายเนอะกับการทำสวนขวดนะคะที่
อืม ใช่ค่ะ
Mini Garden Medium and More นะคะ ทุกคนก็สามารถมาทำได้เลย walk in เข้ามาได้เลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ก็คือจะมีทั้งเครื่องครัว
เครื่องเขียน เครื่องครัวด้วย
<laughs> เครื่องครัว เครื่องเขียนนะคะ
เขียน
ก็สามารถมาเลือกดู
เดินช้อปปิ้งได้เยอะแยะมาก
ได้เลย ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ และเทปหน้านะคะ เราจะพาไปทำอะไรสนุกๆอีก อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะ
อืม
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย